Audio Jungle.
สวัสดีท่านรองเสนาธิการกองทัพน้อยที่สองผู้อำนวยการกองฝ่ายเสนาธิการกองทัพน้อยที่สอง เพื่อนนายทหารในสิบน้องๆทหารกองประจำการ ที่สังกัดกองทัพน้อยที่สองตลอดจน น้องๆทหารกองประจำการที่รับราชการครบอายุราชการและจะปลดประจำการ ในวันนี้ของทัพน้อยที่สองทั้งยี่สิบแปดนายที่รักทุกท่าน วันนี้ทางกองทัพน้อยที่สองได้จัดกิจกรรม พิธีนะครับตั้งแต่ ช่วงช่วงเช้าก็คือจัดให้มีพิธี อำลาผู้บัญชาและหน่วยตลอดจนมอบใบเกียรติบัตรให้กับน้องๆทหารกองประจำการที่รับราชการครบอายุราชการและจะปลดประจำการวันนี้ พร้อมกันนั้นได้มีการแจกนะครับ เอกสารหลักฐานตลอดจน มอบสิทธิต่างๆที่พึงได้รับของน้องๆทหารทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้วและในเวลาเที่ยงได้จัดให้มีการรับทานอาหารร่วมกันโดยแม่ทัพน้อยที่สองได้ไปร่วมรับทานอาหารกับน้องๆทหารกองการกรรมการสังกัดกองทัพน้อยที่สองทั้งหมดนะครับแล้วมีการจัดอาหารพิเศษให้ได้รับประทาน หลังจากนั้นเสร็จนะครับวันนี้เราก็จะมีพิธี ส่งน้องทหารกองประจำการ จากอ้อมอกของ ผู้บังคับบัญชาของทัพน้อยที่สองในค่ายทหาร สู่ อ้อมอกของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ของเราที่อยู่ที่บ้านซึ่งท่านรอเราอยู่เมื่อ กองทัพน้อยที่สองได้คืนคนดีนะ สู่ครอบครัวของพ่อแม่ก็พ่อแม่ก็จะได้รับ คนดีนั้นกลับไปสู่อ้อมอก ของพ่อแม่ผู้ปกครองต่อไปก็ไปถึงก็เอาดอกกุหลาบอันนี้อย่าไปทิ้งกลางทางนะครับเอาไปแทนใจของแม่ทัพน้อยที่สองแล้วก็กำลังพลและครอบครัวทัพน้อยที่สองที่ฝากมายังคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของพวกเราขอให้คนเดินทางกลับภูมิลำเนากลับบ้านของตัวเองโดยสวัสดิภาพ สวัสดี
โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาต้องลาแล้วเพื่อน กี่ปีจะลับเลือน ฝากเพลงมาย้ำเตือน หวนห จากกันไกล แม้เพียงร่างกายแต่ใจชิดใกล้ เมื่อใจเราซึ้งใจ ร่วมทางไม่ร้างไกล หมายมัน คุณเขาไม่
ครับก็ รู้สึกดีใจก่อนเลยครับเป็นอย่างแรก <laughs> แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้ปฏิบัติงานร่วมกันมาเป็นเวลาปีหนึ่งครับสำหรับผม แล้วก็รู้สึกขอบคุณท่านแม่ทัพน้อยครับที่จัดรถรับส่ง พวกเพื่อนๆที่อยู่บ้านใกล้ๆเป็นอย่างดีครับครับ
รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่มีวันนี้ครับ แล้วก็จะ เอาวันนี้ไปประกอบชีวิตใช้เป็นประจำวันครับ
กำลังใจ อย่าอาวรณ์
ก็เปลี่ยนขึ้นหลายอยู่จ้ะมี
รักเราไม่คลอนคลางแคลงแนง
กฎมีระเบียบวินัยแต่ก่อนก็ ตื่น ตื่นจั่งซี้ก็ตื่น อยากตื่นสาย เดี๋ยวนี้ก็ตื่นเช้า แม่น
รู้จักหน้าที่
รู้จักหน้าที่ ปก ปกติก็รู้จักดีอยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้ก็รู้ รู้จักหน้าที่ขึ้นหลายเติบจ้ะ เพิ่นก็สอนทางเพิ่นดีอยู่ดอก
ดีใจเพิ่น มาเป็นทหารเป็น อยู่ ค่ายเพิ่นก็ดูแลดีแบบมีระเบียบวินัยจั่งซี้นะ พ่อแม่ก็ภูมิใจยายก็ภูมิใจ มีลูกมีหลานก็อยากให้มาเป็นทหารอีกอยู่แต่ว่ามันก็มีแต่ผู้หญิงบัดนี้ขอบคุณหลายหลายเด้อที่เพิ่นมา
เพิ่นให้ไปนั่งรถนำ
อั่น อบรมดูแล ให้ลูกให้หลานเป็นคนรู้ผู้ดี
อ๋อ มีวินัยดีขึ้นจ้า แต่กี้คร้านหลาย ซุ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เป็นทหารนี่ กลับไปบ้านก็ขยันขึ้น
ความหลังยังเกรียงกาย
รู้จักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยแม่
เก่าตายมีใหม่เสริม ชีวิตที่ผ่านพบมีลบย่อมมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์ รักเราไม่คลอนคลางแคลงแนงนาย ให้รักเรา ละลาย กระจายในพ้องชนผู้ทุกทนตลอดกาล ให้รักเราละลาย กระจายในพ้องชนผู้ทุกทนตลอดกาล